เทศนิวซีแลนด์ ในบูธเดียวกันครับ ประเทศออสเตรเลียครับ จะเป็นโอ้ครับ นะครับยังอยู่ในละแวกเดียวกันนะบูธของจนถึงเที่ยงคืนเลยนะ หมดแล้วต้องหุงข้าวเพิ่ม เอาใจนักท่องเที่ยว
รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านประธานในพิธี ดิฉันนางพรรณวิภาปี ประจำปี 2568 และพี่
ทุกท่านเปิดงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจน
นี้ จากเหตุการณ์สงครามมหาเอเชียบูรพาที่เกิดขึ้น
2 1
ทุกท่านนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งท่านหัวหน้าส่วนค่ะ
นับพันนับหมื่นคน ด้วยผลของสงคราม จากการสร้างทางรถร่วมกันแสดงความไว้อาลัยแก่ดวงวิ
นี่ดูดอกนี่สิ สวยไหมคะคุณ
นำธงอาทิตย์อุทัยของเรา ไปโบกสะบัด
ยัดประเทศพม่า รวมระยะทาง 415 กิโลเมตร
เขาเป็นมาลาเรียใต้ พวกเราหลายคนเป็น
มากขึ้น จนเป็นฝ่ายได้ชัยชนะในพื้นที่ต่างๆ ฝ่ายสัมพันธมิตรจึง
สงครามจบลงแล้ว ไอ้โก
เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนไกลไกล สุดเหนื่อยล้า ที่